นี่เป็นการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตของน้องเมี่ยง พอประตูเปิดเข้ามาปุ๊บน้องเมี่ยงเขาก็จะมี การอย่างนี้ก็คือจะมองด้วยความสนุกสนใจ แล้วก็วันนี้น้องเมี่ยงมากับพี่มะเกียงนะครับ เมี่ยงมากับพี่มะเกียง น้องเมี่ยงมากับพี่มะเกียงพี่มะเกียงพาน้องเมี่ยงออกมาเที่ยว วันนี้เป็นวันที่ ประมาณวันที่ 5 กันยายน 2554 เวลาประมาณบ่าย 2:40 พาน้องเมี่ยงออกมา
สถานีต่อไป บางนา Next station บางนา
นั่งรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกในชีวิตเพื่อที่จะไปสยามพารากอนพาน้องเมี่ยง ออกไปเที่ยวบ้างหลังจากที่น้องเมี่ยงตอนนี้อายุประมาณเกือบ8 ขวบแล้วเริ่มที่จะ ควบคุมการขับถ่ายได้แล้วก็ พอจะรู้เรื่องบ้าง แต่ที่เป็นอุปสรรคนิดนึงก็คือน้องเมี่ยงจะ มีความแข็งแรงมากเวลาดึงผู้ใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยบางทีเราก็จับไม่อยู่เหมือนกันก็เลยต้องพามาเก็บมาเป็นเพื่อน
บางนา
สองคนพี่น้องนั่งด้วยกัน น่าดูน้องเมี่ยง พี่ก็หอมน้อง น้องเมี่ยงจะมีท่าทีที่ สนอกสนใจแล้วก็ ดูซ้ายดูขวามองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้น้องเมี่ยงเขาเคยเห็นเฉพาะ ในทีวีบ้างในเกมต่างๆที่น้องเมี่ยงเขาเล่นบ้าง อันนี้เป็นครั้งแรกที่น้องเมี่ยงได้เห็นรถไฟฟ้า
สถานีต่อไป อุดมสุข Next station อุดมสุข
น้องเมี่ยงในวัยประมาณ7 ขวบชอบแต่งตัวด้วยตัวเองแล้วก็ชอบใส่เสื้อคอปกเป็นพิเศษแล้วก็ทุกครั้งที่ใส่เสื้อคอปกน้องเมี่ยงจะติดกระดุมจนถึงเม็ดบนสุดทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งที่คุณพ่อบอกว่าไปเที่ยวไปเที่ยวน้องเมี่ยงก็จะดีใจแล้วก็กระตือรือร้นที่จะแต่งตัวแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็รอคุณพ่อจะพาไปเที่ยวนอกบ้าน น้องเมี่ยงก็จะมองซ้ายมองขวาด้วยความสนอกสนใจในสิ่ง
ความสบายที่สบายขึ้น
สิ่งรอบตัว ไม่ค่อยบ่อยที่น้องเมี่ยงจะได้ ออกมาเที่ยวข้างนอกบ้าน
ไฟฟ้าสยาม
เก่งยิ้มสิลูกยิ้มบ๊ายบายโบกมือสิบ๊ายบาย พ่อถ่ายให้เก็บไว้ให้น้องเก่งกับน้องเมี่ยงดูตอนโตนะ